Hollywood Game Night Thailand วิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึ
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม เรามีนัดกัน และช่วงนี้นายฝรั่งขอโปรโมทเรามาอัปเดตผลงานกันสักนิดนึงว่าแต่ละคนมีใครทำอะไรกันอยู่บ้างนะฮะคุณ annsirium ครับผลงานให้เราติดตามเรื่องอะไรยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ไม่มีเลยอะค่ะว่างตอนนี้ไม่มีเลยอะค่ะว่างรับออกรายการทั่วไปติดต่อได้เลยนะคะ
ช่วงนี้ว่างนะ
ใช่ว่างค่ะ
พูดแล้วนะใครให้มาเล่นละครติดต่อได้แล้วนะตอนนี้นะ
คิดถึงก็ดู ไอ จี ได้ค่ะ annsirium ค่ะ
ครับผม
เฮ้ยคนนี้เขาเล่น TikTok
อ่ะเดี๋ยวนี้เล่น TikTok TikTok ยังไงฮะ account เบอร์ชื่ออะไร
สี่เหลี่ยมพักค่ะได้
อ่ะคำถามสำคัญตีเทนนิสอีกทีเมื่อไหร่ครับ
ตีทุกวันจันทร์วันพุธค่ะ
อ๋อ
และเวลาเก็บลูกเทนนิสสูงสุดได้กี่ลูกครับ
ได้ประมาณสองลูกเต็มที่แล้วค่ะใช่ค่ะมัน
ซ้ายทีขวาที
ขนาดมันมีเท่านี้กำลังน่ารักเล็กๆ ข้ามไปเลยค่ะ
อ่ะคุณนิวครับอัปเดตหน่อยครับ
ก็มีซีรีส์มีละครครับติดตามได้แล้วก็ฝาก YouTube แล้วกันครับช่องนิวเชียพลครับก็ติดตามได้ครับ
อ่านี่แบบนี้ชัดเจนครับฝั่งนี้ครับ
ค่ะก็เฟิร์นนะคะฝากคลื่น เฟกซ์ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ไว้ด้วยนะคะปกติแล้วเฟิร์นจะจัดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะบ่ายโมงจนถึงสี่โมงเย็นค่ะก็มาดูไลฟ์แล้วก็อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน Flex Connect กันด้วยนะคะ
อ่ะโปรโมทกันเรียบร้อยนะครับเกมเกมนี้ข้อละห้าคะแนนแล้วนะซีเรียสจริงจังแล้วนะไม่รู้ใครจะเป็นคนเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรานะครับทีมของคุณจริงจังเล่นก่อนนะครับใครจะเป็นคนขับของคุณเพราะคนนี้สำคัญ
ให้คุณเฟิร์นเลยครับ
อ่าคุณเฟิร์นครับเชิญเลยฮะมานั่งตรงนี้เลย อย่าฟาวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณพูดคำนั้นไปแล้วก็พูดยังไงก็ได้ให้เขาพูดคำนี้ออกมาให้ได้เตรียมตัวนะครับข้อละห้าคะแนน
ไหนเนี่ย
พี่ก่อนไหม
พี่ก่อนดีกว่า
พี่พี่เชียร์ดูนะครับว่าทำยังไงพร้อมแล้วเริ่ม
ไปไหนคะ
จะขับข้ามแม่น้ำต้องยังไงคะ
เอ่อขึ้นสะพาน
สะพานตรงข้ามเก่า
ตรงข้ามเก่าสะพานใหม่ค่ะ
สะพานใหม่ได้ครับ
มันอยู่ข้างๆ
ข้างๆ
เฟกวิโด
ข้างๆ
เป็นตึก
สยาม
สยามอะไร
สยาม
ไม่ใช่
สยามสแควร์
ข้างๆ
สยามเซ็นเตอร์พอยต์
ไม่ใช่เป็นตึกเป็นตึกอยู่ฝั่งตรงบางบัวคลองเก่า
เป็นหนึ่งบางบัวคลองเก่า
หนึ่งสองแล้ว
สี่สี่
ไม่ใช่ออกมาออกมา
ลงรถค่ะลงไป
หน้าวัดมีอะไร
หน้าวัดมีประตู
อ่าที่รอที่รอรถ
ที่รอรถรถเมล์ไป
เขาเรียกว่าอะไร
ไปไอ้ไปไอ้
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอยู่นั่น
สารยา
เออแค่นั้นแหละไป
ภูเขา ไอ้ที่มันแบบภูเขาที่แบบสูงสูง
นะคะสูงสูง
เออเขาเรียกอะไร
เอ่อ
ภูอะไรภูเขาภู
ภูกระดึง
รู้จักสัตว์แม่เลียงอะไร
เลี้ยงผา
เออผาแล้วไปแอบ
ผาอะไรครับผาอะไร
เอ่อ
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผาดิ้งผาดื่ม
เอาไปเอาไปแอบ
เอาไปแอบเอาไปทิ้ง
เอาไปแอบเขาเรียกอย่างว่าอะไร
เอาไปแอบเอาไปซ่อน
เออผาซ่อน
ผาซ่อนอะไร
ผาซ่อนดื่มผาซ่อนดื่ม
ใส่น้ำอ่ะใส่น้ำ
ผาซ่อนแก้ว
อ๋อ
ไอ้บ้าน
ไปไหว้พระไปไหว้พระ
ไปไหว้พระ
พระแล้วก็เอานิ้วชี้แบบนี้
ชี้
ชี้ไปเขาเรียกว่าอะไรโนโน
เอ่อทันใจ
อะไรอะไรทันใจ
เทพทันใจ
เทพทันใจได้แล้วไป
อุทยาน
อุทยานอะไรคะ
อุทยานที่ไอ้เก็บน้ำเขาเรียกอะไร
เก็บเอ่อเอ่อเขื่อน
เขื่อนมีคำว่าเขื่อนครับ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนอะไรพูดออกมาสิทำไมล่ะ
ลงมาเวลาไหว้อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไหว้พระสาธุ
เออ
สาธุมีคำว่าสาธุครับ
สาธุประดิษฐ์
สาธุประดิษฐ์ได้
ไปจะไปพม่า
ไปพม่า
ไป
ไปไหว้พระ
ไล่ไล่ลงเถอะไล่
ไปลงไปไปเดี๋ยวกัน
เอ่อไปรีสอร์ทอะไปเที่ยวรีสอร์ทแถว
แถวไหน
เพชรบูรณ์พูด
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์สูงสูง
สูงสูงเพชรบูรณ์สูงสูงไอ้
หมดเวลา
ภูทับเบิก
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 โอ้โหตะกี้ได้ไปอันนี้ยอมโยน
โอ้โห ได้เหอะ
อยู่พม่า
เจดีชเวดากองนะฮะแล้วก็มีเขื่อนแก่งกระจาน
เขื่อนแก่งกระจาน
นะครับสามย่านมิตรทาวน์เพราะว่าเขาไปหนึ่งสองแล้วเขายึดมั่นใจหนึ่งสองแล้วสี่ก็อย่าลืมไปกันนะครับพาครอบครัวไปนะฮะ
ที่ไหนคะ
ผาซ่อนดื่ม
เมาเมาทั้งวันบอก
เมาทั้งวันเลยและทีมของคุณจริงจังนะครับได้ไปทั้งหมดห้าที่คูณห้าเท่ากับยี่สิบห้าบวกเก่าอีกสี่สิบหกเป็นเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนความลำบากคือถ้าเกิดว่าพวกคุณจะชนะต้องได้หกข้อ
มาสบายสบาย
ใครขับใครขับ
ยากจะตายหกข้อจะทำได้เหรอเนี่ย
ใครขับก็ได้
ฮะ
ฉันอะ
พี่นิวขับนะพี่นิวขับที่เหลืออยู่ใบนะฮะเอามาดูกันครับเตรียมตัวครับต้องได้หกข้อและคุณเข้าสู่รอบแจ็คพอตตั้งใจพร้อมแล้วเริ่ม
ไปไหนดีครับ
ก๊อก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 
ประตู
ประตูฮะ
ประตูผีประตูประตูดื่มประตูดื่ม
ประตูดื่ม
ประตูน้ำ
ประตูน้ำ
เป็นอะไรกับผาซ่อนดื่ม
ใช่ไปไหนดีครับ
เวลาที่ขับรถไปนะคะขึ้นทางด่วนต้องไปค่ะเวลาจะไปพัทยาค่ะ
ครับผมชลบุรี
ไป
มอเตอร์เวย์
มอเตอร์เวย์
ไปไหนดีครับ
เอ่อไปที่ไอ้ที่มี
สิงโตเสือ
มีคำว่าเสือ
เสือสามพรานศรีราชา
เสือ
เสือเสือศรีราชา
เอออีกอีกครั้งหนึ่งที่มันมีต้นไม้เยอะ
ต้องมีอะไรการ์เด้น
เออ
เสือ
อะไรเล่าชื่อเต็มเขา
สวนเสือศรีราชา
เออ
เย็นพวกเราใจเย็นๆ
ไปไหนครับ
ถ้าไม่ไปโรงเรียนแต่มากกว่านั้นต้องไปที่ไหนต่อ
มหาลัย
มหาลัยที่ปลูกผัก
มหาลัยเกษตรเกษตรเกษตรศาสตร์
ชื่อเต็มครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้
ไปไหนดีครับ
ลาบแล้วอะไร
น้ำตกครับ
เออเออแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในพระราช
วัชวังน้ำตกวังน้ำตกวังน้อย
ไม่ไม่อีกวัง
น้ำตกวังหินครับ
มีมีมีอะไรมีเอ่อต้องชงดื่ม
น้ำตกวังตะไคร้ครับ
น้ำตกวังตะไคร้
ไปไหนดีครับ
ผมจะไปที่มีอันเนี้ย
งูงู มังกร
แฟนแฟน
ช้าง
ช้างอะไร
ช้าง
ช้างไม่ใช่มัน
ช้างเผือก
เออ
ประตูช้างเผือกเชียงใหม่
คุณและ
ผม
ทะเลแล้วอะไร
ลงไปครับ
เฮ้ยจริงๆได้
นี่นี่นี่
ที่มัน
จะไม่กี่คนจะไม่กี่คน
นี่นี่นี่ เขา
เขา
เออพูดทำไม
เออ
เปล่า
ไปไหนดีครับ
คล้ายๆภูเขาเรียกว่า
ผา
อ่าแล้วก็ที่เป็นเมียน้อยเรียกว่า
เมียน้อยเรียกว่าชู้
อ่ะ
ผาชู้
เออสมมติว่านี่เครื่องเขียนใช่ไหมต้องมีอะไรต้องมีอะไรไม้อะไรไม้
ไม้บรรทัด
บรรทัดครับมี
บรรทัดทอง
บรรทัดทอง
ไปไหนดีครับ
แบบแบบที่นี้สวยมากเลย
ช้างช้าง
ไม่ใช่เป็นนักมวย
นักมวย
คู่แฝด
คู่แฝดเอ่อกาแล็กซี่เขาทรายเขาค้อ
โอ้ไม่ทันครับเขาค้อมาไม่ทันเขาค้อนะฮะไม่งั้นเขาจะได้แล้วตะกี้นี้ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับคุณต้องการหกข้อนะฮะ ต้องได้หกถึงจะชนะ และทีมของดาริ่ง จ่ายไปทั้งหมด
พอดี พอดี พอดีเลย พอดี
เจ็ดคำ ชนะไปเจ็ดสิบเจ็ดต่อเจ็ดสิบเอ็ด
โอ้ยที่นี่แต่ต้องฝากสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆนะ
ที่ไหนครับ
ไม่ว่าจะเป็นผาซ่อนดื่มและอย่าลืมไปแวะประตูดื่มด้วย
อย่าลืมนะครับผาซ่อนดื่มถ้าอยากได้เสื้อผ้าสวยๆถูกๆก็ที่ประตูดื่มมีนะฮะ แต่ว่าวันนี้คนที่ตกรอบไปไม่ได้ไปต่อแต่เดี๋ยวปาร์ตี้กับเราต่อนะครับคุณจริงจังครับเชิญ วันนี้ happy พอใจลูกทีมไหม
happy ครับผม
ดีมากๆนะครับวันหลังส่งเพื่อนมาอีกมาเลยครับ หนึ่งแสนบาทอาจเป็นของพวกเขาหรือคุณสมัครมาอีกก็ได้นะ
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราปาร์ตี้กันต่อเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ คุณดาริ่งครับเชิญทางนี้ ถึงเวลาของคุณแล้ว
เก่งนะ
คุณจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรา หนึ่งแสนบาทเอาไปได้หรือไม่เลือกหนึ่งคนจากทีมตัวเอง และเลือกอีกหนึ่งคนจากทีมฝั่งนี้ นะฮะถ้าแบบว่าเอาคนที่มีประสบการณ์ มีฝั่งนี้ฝั่งตัวเองก็ไม่พี่หอยก็พี่นิวฝั่งนี้คุณเชียร์ทำแจ็คพอตแตกหลายรอบแล้วนะฮะแต่
แต่ได้มา
ถ้าคุณอยากได้ความฮาสำหรับรายการของเรา ไม่ได้คิดเรื่องเงิน annsirium ฝั่งนี้ aomphiyada ไม่ใส่แว่น
ขอใส่แว่น
ลองนึกดู
โอ้ยนี่เอ้ย
ว่ามันเป็นยังไง
เป็นวุ้น
เจ้าเด็ก
ไม่เอาแล้วว่าพิธีกรบูลลี่อ่ะไม่เอาแล้วว่าพิธีกรบูลลี่อ่ะ
แล้วพี่จะขยับป้ายเนี่ยออกไปไกลขึ้นกว่าเดิม เลือกใครครับสองคน
ค่ะขอพี่นิวกับพี่เชียร์มาช่วย
อ้าวเชิญมาเลยสองคนมายืนตรงนี้ได้เลยยืนฝั่งนู้น
โอ้โห
พวกคุณ
นี่เหมือนรวมตัวเทพนะ
รวมตัวเทพ หนึ่งแสนบาทจะเอาไปได้หรือไม่พวกนี้ไม่ต้องบีบอะไรทั้งนั้นนะครับขอให้สื่อสารกันให้ชัดเจนแล้วกันเดี๋ยวกลับมาดูเอาไปได้หรือไม่
สำหรับเกมสุดท้ายนะคะไปไหนดีครับเกมนี้ก็ยากเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนเราไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนเนาะเราไม่แบบไม่รู้ว่าจะใบ้ยังไงให้อีกคนนึงเรารู้ใจกันเนาะแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณทีมเวิร์คของทั้งทีมเลยนะคะทีมเราเนี่ยแบบสุดๆจริงๆเลยสำหรับเกมนี้ก็เลยได้ตีตื้นคะแนนขึ้นมาแล้วก็ชนะอีกทีมหนึ่งไปเลยค่ะยังไงขอกำลังใจจากทางบ้านด้วยนะคะวันนี้ทีมเราเต็มที่จริงๆค่ะมี the แบกทั้งสองคนพี่หอยกับพี่นิวชูกันมาถึงตรงนี้แล้วยังไงก็ส่งกำลังใจให้ดาริ่งให้ดาริ่งได้เงินแสนด้วยนะคะ